โอ้ทำไมพากันกล้าขึ้น
กล้าจะระเริง
โอ้ ผมแค่ยืนอยู่ตรงชั้นสิบนะครับยังเสียวเลยเนี่ย โยกมากเลย ว้า ลมก็แรงครับผมทำไมน้องๆใจถึงจังเลย
เอออาร์บ้าจะได้ที่เฮ้ย
ปรับเอ้ยน่ะ
ไหว
เก่งยังไงวะ
ดูกันส่งขึ้นมาครับ มุมสูงกันบ้าง อุ้ยแต่มันโยกจริงนะ
ลมแรงด้วยแล้วต้องที่จบ
ใจถึงจริงเลย สิบสองชั้น อู้ลวงตาทำบาปโคตรสิบสองชั้นเนาะ
ชินแล้วพี่
ชิ้นแล้วบ่
ชินแล้วครับ
ไม่เชื่อหรอก นี่ทางนี้ยังยืนขาสั่นพึบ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 อยู่เลยเนี่ย พี่บองocks้านะไม่ใช่พวกเอง <laughs> ครั้งแรกครับการขึ้นมานะครับ แค่สิบชั้นก็หอบแตก
เอ้ยเอี้ยนแล้วเนี่ยเอ้ย เอี้ยนแล้วนี่มาถ่ายคลิปไหม
ทำไปได้
เอ้ยเจ้าลงตรงปัว บัส
มันหักไหมเนี่ย
ไม่หักเหนื่อยโทรปรับไปโอเบอร์คลิปโอนแต่
เออ อู้คลายนะบอกกูนะ อู้เสียวแทน อู้น้องๆทำไปได้ นี่ถ้าขึ้นไปชั้นสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมองเห็นวิวเลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ชีวิตเด็กหนังครับเด็กหน่วย บางคนก็ได้ข่าวว่าบางคนก็จำเป็นต้องมา
ไม่มีตังค์ซื้อน้ำนมให้ลูก
ฮะไม่มีอะไรนะ
ไม่มีตังค์ซื้อน้ำนมให้ลูก
โอ้ยาเบ้ยเจ้า
ไม่อุด
โอ้
นี่นี่แล้วก็แบบว่า
คอยเดินด่า
ทำไมเขามีลูกกันเร็วแท้บองดํายังไม่มีกับเขาเลยเนี่ย วันนี้ทำเป็นตั้งแต่น้อยแล้วเจ้า โอ้โหถ้วยข้างแล้ว น่ากลัว โกโก้กลัว
อ๋อพี่ในสไตร์เตอร์
มาดูข้างบนครับ ไม่ไรมันใส่ไม่ได้หรอ
เราต้องถอดนี่มันครับ
อ๋อมันดึงกัน
ใช่ครับเดี๋ยวก็ใส่ใหม่
โอเคชั้นสิบผมก็ขาสั่นแล้วพี่น้องเลย
พี่ถอดข้างล่าง
นะ
ถอดไว้
อ๋อมันดึงกัน ทำงานที่สูงครับ หนักไหมเนี่ย
ไม่นะครับ อันนี้มันเบาอยู่
เออแต่เป็นไอ้เหล็กข้างอะเนาะ
ครับผม
รู้เรื่อง เดี๋ยวจะหาว่าผมขึ้นมาทำอะไรนะครับผมมาขึ้นมาป่วนเขานี่แหละ อยู่ข้างล่างไม่รู้ทำอะไรหมดมุมถ่ายแล้วข้างล่างอ่ะ ข้างล่างหมดมุมถ่ายก็เลยมาด้านบนครับ ก้าวไป หลบเขา เออ สวัสดีอุดรธานี
ไลฟ์สเตอร์เนาะ
คอยก็ย่านดีพี่น้อง
ขออีก สิบชั้น
เออ อุ้ยอย่าเว่า
ตักเลิกดื้อเด้อขออีกสิบชั้นนะ
โอ้ยังคิดถึงไอ้ตอนไอ้พวกที่เขาขึ้นเสาไอ้นั่นนะนู่นไอ้เสาสัญญาณโทรศัพท์อะ แต่สมัยแต่ก่อนไอ้ที่เขาขึ้นสัญญาไอ้เสาวิทยุอันนั้นนู่นไอ้สูงๆแบบนั้นนะ ทำไมเขากล้าขึ้นวะอันนั้นเขายังมี stay แบบ safety นะครับผม อันนี้ อันนี้ pure ๆนะครับไม่มี stay safety นะครับผม ลมก็แรงครับข้างบนนี่ ไม่อยากจะคิดตอนน้องๆขึ้นจอเลยนี่ขึ้นผ้าจอเลยนี่
เดินเจอเด้อ
อันนี้แค่โครงสร้างนะครับผม อย่างขนาดนี้ ห่วงแล้วนี่ สลิง
มาฟิล์ม แม่คืออะไร ทำได้
ช่วยกันครับผม งานจะได้รีบเสร็จครับรีบเสร็จแล้วลงไปกินข้าว หิวข้าวกันยังนี่
กินแล้วครับข้าวเช้า
เฮ้ย กินไปเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวหิวแล้วเนี่ยบ้าข้าวแล้วเนี่ย
โอ้
กินบ้าไม่มากินนะ
สงสัยกระเพาะ กระเพาะรั่วแล้วมั้งนี่ ดู ดูกันไปครับผมนะ นานๆจะมีโอกาสได้ขึ้นจอโครงจอใหญ่ขนาดนี้ครับนะ มีเสียวเหมือนกันแหละผมนะ อย่าว่าไม่กลัวเด้อกลัวอย่างเดียวครับตอนนี้กลัวโทรศัพท์หล่น เออ สุดยอดดีเลยครับ อันนี้พลังอะไรน้ำท่อมเหรอ
ไม่พี่ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
<laughs> รุ่นนี้ไม่น่าจะมีสี่สิบนะรุ่นนี้น่าจะพลังน้ำท่อมเลยนะ
ขามาขามา
โอเคเอามาฝากพี่น้องให้ดูกันแล้วกันครับผมนะการทำงานของน้องๆเขานะครับ เมื่อยขาแล้วผมนะ ขออนุญาตลงเลยเด้อ คอยก็ย่าน เดี๋ยวมารอลุ้นให้กำลังใจตอนน้องๆขึ้นผ้าจอนะครับผมว้าย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ อีกอึดใจเดียวครับ อึดใจเดียวก็ได้ลงไปพักแล้ว